คุณน้ำหวานเขาน่ารักกับน้องจังเลยเนาะทุกคน นี่ลูกของคุณน้ำหวานทุกคนกับคุณพ่อ ดาวินต้าน่ารัก น้องมากกี้ก็ น่ารักมาก เอ็นดูอ่ะขนาดหลับ <laughs> อยากให้ตื่น อยากให้ตื่นเลยจะได้เล่นกับพี่ปายอะไรอย่างงี้คือแบบ ปายเขาก็สวยทุกคนดูดีนางสวยมาก สวยมากค่ะ น่ารักคุณยายเบนก็เฝ้าหลานอืม เฝ้าเฝ้าลาบุกี้น้อย น่ารักจริงๆอ่ะ เออได้เห็นความน่ารักของ น้องที่ไปเที่ยวกับคุณน้ำหวานเขาคุณน้ำหวานเขาก็อัปเดตให้พวกเราดู ความน่ารักของน้อง กะจะถ่ายให้ไปไปกับ ลาบุกี้เล่นด้วยกันกลายเป็นลาบุกี้น้อยของเราก็หลับซะงั้นอืมต้องรอเขาตื่น ไปสวยเนอะทุกคน สวยมากอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า คือแบบแล้วแต่งตัวแบบนี้โคตรเท่เลยอ่ะบุ๋มชอบชอบปายแต่งตัวสไตล์เนี้ย ไม่รู้สิชอบอ่ะ ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะน่ารักแต่ง แต่งแบบไหนก็ชอบอ่ะเอาสิ รักเขาอืม รักเขาค่ะ
ตอนนี้รับรีวิวนะคะไอศครีม <laughs> ของพี่พลอยหรือเปล่า น้องพลอยทำเข้าเอเวอร์แลนด์ที่ของเกาหลีอะไอศครีมแบบเนี้ย
แบบนี้เหรอครับ
ได้ส่งเข้า
เดี๋ยวเราจะส่งเข้าแบบเนี้ย
อ่าเดี๋ยวพี่ปายปายจะทำบ้าง <laughs> ส่งเข้าดรีมเวิลด์ก่อนอันแรก
ส่งเข้าดรีมเวิลด์ก่อน ขอพักผ่อนก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามาม่ากินมือเดียวลำบากมากแต่ว่าพี่แฟนคลับบอกว่าให้ไลฟ์น้องหน่อยให้ไลฟ์น้องหน่อยไลฟ์ moment ไมกี้กับพี่ไมค์แต่ไมกี้สลบไปแล้วค่ะ สลบแบบ เหนื่อยมากครับผมตื่นตีสี่เมื่อวานครับ แล้ววันนี้แม่ก็พาผมตื่นตอนหกโมงเช้าครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะคะตอนออกไปข้างนอกขอมามาไปทานก่อนนะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูไลฟ์ของเราเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ทำตามคำสั่งแล้วนะคะที่บอกว่าให้ช่วยไลฟ์หน่อยห้านาทีก็ได้นี่ไลฟ์เกินห้านาทีละ
หน้า
อันอันขอบอกทิ้งหน่อย อืม กินแล้วหิวน้ำมากเลยอ่ะ เราจะออกไปสู่แสงแดดแล้วฮะไม่กี้น้อย
ที่ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยกี้หล่อแล้วฮะอะไรนะคะ ป้าไปเล่น speed เลยลุ้นลุ้น ไปลูกก็ไป
ม้ามันเล่นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมามะเดี๋ยวค่อยๆหมุนลูก ค่อยๆหมุนค่ะเอาเสียบลงเดี๋ยวมันมันต้องเปิดก่อนค่ะ นี่ฮะหนูยังไม่ได้เปิดเลย มา มาสู่แสงแดดแล้วอ้าวลูกก็ไปไหน กี้ไปแล้วครับมันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ
มาทำเลย ก็
ลูก้า มานี่ลูก ก้าก้าก้า บาย
หูกระต่ายแล้วตกเนี่ย
เอ๊ะแล้วหูมามาไปไหน
มีอะไรมาฝากลูกได้
สภาพมาม่าอีกทีหนึ่งคือออกมาเป็นแบบนี้
ก็ไม่รวบตึงสักทีแล้ว
มาแล้วฮะ
มาซื้อของเล่นเพิ่มได้ไหม ซื้อของเล่นเพิ่มได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวมามาลองสิ อ่า อ๋อโอเค มามาหาเจอแล้ววิธีสวิปกล้อง มาเป็นตัวเองหัวฟูๆอยู่นะคะ ครั้งแรกในการที่สวิปกล้องเป็น ชิบชิบ